สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐต้อนรับเข้าสู่ช่วงคิดไซโค้ง 16 วัน 16 ทีมตามติดความพร้อมของทุกสโมสรในไทยลีก 1 ก่อนวันที่ 3 กันยายนซึ่งจะเป็นนัดเปิดฤดูกาลนะครับเราทำกันมาหลายทีมแล้วช่วงนี้ก็กำลังเร่งมือสุดๆวันนี้เป็นหนึ่งทีมครับที่ผมนั้นอยากจะนำเสนอเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงโควต้าต่างชาติยกชุดเลยนะครับแล้วก็เป็นทีมที่อยู่รอดปลอดภัยในช่วงโค้งสุดท้ายของลีกมา 2 ฤดูกาลติดต่อกันแล้วนั่นก็คือช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC ผ่านช่วงยากลำบากได้ตลอดครับฟอร์มชอบมาในช่วงท้ายซีซั่นแล้วก็เป็นอะไรไม่รู้ครับชอบเล่นดีในช่วงชี้เป็นชี้ตายลูกทีมของอเดบาโย กาเดโบไปกันหมดแล้วนะครับแต่อเดเองนี่แหละครับที่ยังคงอยู่รอดและก็พาทีมอยู่บนลีกสูงสุดได้ต่อผมถึงบอกนะครับว่าหัวข้อของเทปนี้ คนอื่นไม่รอดแต่อเดรอดและปีนี้นะครับถือว่าน่าสนใจเพราะว่าการเสริมผู้เล่นเกมรับทำให้ผมมองถึงระบบการเล่นที่สุพรรณบุรีนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงจากหลัง 4 เป็นหลัง 3 ก็มีความเป็นไปได้แล้วอาจจะแพ็กเกมรับเป็นหลัง 5 เวลาที่ขึ้นนำคู่ต่อสู้อาจจะเน้นเหนียวแน่นแล้วก็เสียคะแนนให้ยากที่สุดนะครับในกรณีที่พวกเขานั้นตั้งใจว่าจะเอาเพียงแค่อยู่รอดปลอดภัยหรือว่าไม่ต้องไปลุ้นเหนื่อยสำหรับการหนีตกชั้นในช่วงท้ายฤดูกาลเหมือนที่เคยเป็นในอดีตที่ผ่านมาถ้าพร้อมแล้วนะครับกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราเป็นกำลังใจให้กับการหาข้อมูลทั้ง 16 สโมสรซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเรื่องราวของสโมสรแห่งนี้หากย้อนกลับไปเมื่อซีซั่นที่แล้วพวกเขาต้องเจอกับมรสุมเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟอร์มการเล่นในสนามตัวต่างชาติที่ไม่ตอบโจทย์ในช่วงเล็กแรกทำให้มีผลกระทบไม่สามารถที่จะเก็บผลการแข่งขันอย่างที่หวังเอาไว้ได้แล้วก็ต้องมาดิ้นรนอย่างหนักในช่วงท้ายฤดูกาลก่อนที่จะเอาตัวรอดอย่างหวุดหวิดแน่นอนครับพวกเขานั้นมีบทเรียนมาจากซีซั่นก่อนด้วยข้อจำกัดหลายๆด้านโดยเฉพาะงบประมาณทำทีมแล้วก็สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ท่ามกลางยุคโควิด -19 การบริหารทีมต้องเกิดขึ้นแบบประคับประคองให้ไปต่อได้จึงเป็นทางแก้ไขที่ต้องทำอย่างระมัดระวังที่สุดตัวกุนซือบอร์ดบริหารก็ยังคงไว้วางใจอเดบาโย กาเดโบคุมทัพข้างสนามแม้ว่าจะมีหลายเสียงเรียกร้องจากแฟนๆว่าอยากให้เปลี่ยนก็ตามส่วนหนึ่งผมคิดว่าอเดบาโยนั้นรู้ทุกอย่างในทีมสุพรรณบุรีเพราะว่าเขานั้นคลุกคลีกับทีมมานานแล้วแม้ว่าจะเป็นกุนซือต่างชาติแต่ชีวิตของเขาอยู่ที่ไทยจนเข้าใจวัฒนธรรมของเราหมดแล้วครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับแต่สุดท้ายสำหรับผมเรื่องการสื่อสารกับนักเตะไทยบอกเลยว่าอเดได้เปรียบโค้ชต่างชาติในไทยลีก1ทุกคนแม้ว่าแท็กติกจะยังดูถูกตั้งคำถามว่าเป็นของจริงหรือไม่แต่ช่วงชี้เป็นชี้ตายเขาก็พาทีมเอาตัวรอดจากการตกชั้นมาได้2ฤดูกาลติดแล้วเมื่อตัวกุนซือชัดเจนทีมก็เดินต่อครับฤดูกาล 2021 ถึง 2022 พวกเขาก็ได้ทำการยกเครื่องตัวผู้เล่นทั้งใหม่และเก่าย้ายเข้าย้ายออกเยอะมากถ้าเกิดจะให้ไล่เรียงมันก็จะยืดยาวแน่นอนเอาเป็นว่ามาดูขาเข้าดีกว่าครับชัดเจนสุดรวมๆแล้วเนี่ยสุพรรณบุรีได้แข้งหน้าใหม่เข้ามามากถึง18คนด้วยกันเซ็นพวกหมดสัญญามาด้วยแล้วก็มียืมตัวมาแต่ที่น่าสนใจครับก็คือโควต้าต่างชาตินี่แหละมีการเปลี่ยนยกแผงแต่มันก็แฝงอะไรบางอย่างที่น่าสนใจเหมือนกันในโควต้าเอเชียครับพวกเขาไปคว้าตัวฮาเมดบักเตรีกองหลังชาวอิหร่านที่ซีซั่นก่อนหน้านี้ค้าแข้งอยู่กับนครปฐมยูไนเต็ดที่ไปไทยลีก2และก็โชว์ฟอร์มเด่นจนเกือบพาต้นสังกัดเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดกองหลังรายนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะว่านอกจากนครปฐมก็ยังเคยเล่นให้กับลำพูนวอริเออร์มาก่อนด้วยและยังมีประสบการณ์กับทีมในลีกบ้านเกิดอย่างโชกโชนแต่คำถามคือการเผชิญหน้ากับลีกสูงสุดของเมืองไทยเขาจะรับมือได้ดีแค่ไหนเพราะว่าของดีแบบวิกเตอร์กาโดโซที่แจ้งเกิดกับอุบลและจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวท็อปบนลีกสูงสุดก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนอกจากนี้ยังมีลอสเซมี่คาราบูเอตัวรุกชาวฝรั่งเศสที่ไปคว้าตัวมาจากราชบุรีหลังจากเจ้าตัวหมดสัญญาคนนี้ผมมองว่าเป็นนักเตะที่น่าจะตอบโจทย์ระบบของอเดบาโยเพราะว่าสามารถเล่นได้ทุกบทบาทในเกมรุกและก็เกมรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการสร้างสรรค์เกมหลังกองหน้าซึ่งน่าสนใจนะครับว่าเขาจะถูกใช้งานแบบไหนขณะที่2ตัวต่างชาติบราซิเลียนอย่างเดียโก้ ฟาร์นันโด โรเรนซี่กองกลางแล้วก็ดานิโล อาเมนา อัลเวสกองหน้าเป็น2แข้งสไตล์แซมบ้าที่มีโปรไฟล์น่าสนใจครับโลเรนซี่นั้นย้ายมาจากอาปาเรซิเดนเซ่ทีมในลีกเซรีดีของบราซิลก่อนจะมาร่วมทัพช้างศึกเมืองขุนแผนเขายังเคยเล่นกับทางซัมปาโยกอเรอาทีมในลีกของบราซิลเซรีบีแล้วก็ลีกยุโรปนะครับก็ค้าแข่งกับทางอาซาเนเซ่ในเซรีบีของอิตาลีและลูกาโนในลีกสูงสุดของสวิตเซอร์แลนด์ส่วนดานิโลย้ายมาจากคีซิลซ่าครับทีมในลีกสูงสุดของคาซัคสถานแต่เขาคนนี้เนี่ยเคยค้าแข่งกับทางฟาเมอร์ทารีทีมในลีกสูงสุดของอาร์เบเนียรวมถึงอัพยอนสปอร์ทีมในลีกา2ของตุรกีเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ที่น่าจะเข้ามาเติมเต็มให้กับทีมได้และยังมีดาสเกะซาโตะอีกคนหนึ่งที่ย้ายมาจากเมืองทองโดยแบ็กซ้ายลูกครึ่งฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นจะเข้ามาเติมเต็มในโควต้าอาเซียนเขาคนนี้ติดทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดใหญ่มาแล้วครับและยังเคยไปเล่นในยุโรปทั้งที่โรมาเนียและก็เดนมาร์กน่าจะมาเสริมแกร่งทางฝั่งซ้ายได้ดีขณะที่ตัวไทยก็มีการนำเข้ามาหลายคนครับทั้งเซ็นสัญญามาโดยตรงแล้วก็ยืมมาจากสโมสรอื่นเอาที่คุ้นชื่อคุ้นหูก็คือกิติศักดิ์โฮชินที่มาจากประจวบหรือแม้แต่จะเป็นชมพูแสงโพที่ดึงมาจากโปลิสเทโรรวมถึงสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วจากราชประชาและปิยชนกดาริศที่เข้ามาเสริมเกมรับอีกครั้งหนึ่งหลังจากเคยเล่นกับทีมในช่วงเลข 2 ปีที่แล้ว แล้วก็กลับไปช่วย BG ในศึก AFC Champions League มาอีกเรื่องที่น่าสนใจคือการยังอยู่ของสุพรรณทองสงครับกองหลังที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์เป็นคนสุพรรณโดยกำเนิดแถมยังเป็นกัปตันแล้วก็ยังมีอิทธิพลต่อทีมค่อนข้างจะสูงแม้ว่าจะเจ็บในช่วงท้ายซีซั่นจนช่วยทีมได้ไม่เต็มที่แต่ตอนนี้เนี่ยดูแล้วพร้อมนะครับสำหรับซีซั่นใหม่และการที่เขายังไม่ได้ย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายรอบแรกก็ไม่ได้แปลว่าปลอดภัยครับเพราะว่าตราบใดก็ตามที่ยังต่อสัญญาใหม่ไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะเสียเข้าไปโดยที่อาจจะไม่ได้ค่าตัวเลยแม้แต่บาทเดียวฉะนั้นบรรยากาศหลังจากนี้ในทีมต้องดีครับถ้าผลงานทีมดี อาจจะทำให้สุพรรณนั้นเปลี่ยนใจต่อสัญญากับทีมในระยะยาวก็มีความเป็นไปได้เมื่อมองจากขุมกำลังแล้วผมก็ลองจัดระบบการเล่นของสุพรรณบุรี FC ภายใต้การนำของอเดบาโยมาให้ทุกคนดูกันซึ่งระบบหลักจากปีที่แล้วก็คือ 4-3-3 ซึ่งใช้บ่อยที่สุดครับประตูมือหนึ่งต้องแพทริกเดโต้เฝ้าเสาเหมือนเดิมแน่นอนขยับมาดูกองหลังเซนเตอร์คู่ถ้าเกิดระบบหลัง4ฮาเมดบาเตรี่น่าจับคู่กับทางสุพรรณทองสงเป็นตัวหลักนะครับโดยมีปิยชนกดาริศพร้อมจะเสียบส่วนแบ็คขวาเป็นพื้นที่ของชยพลซับมาดาวรุ่งตัวยืมจากเมืองทองฝั่งซ้ายเป็นดาสึเกะซาโตะส่วนมิดฟิลด์3ประสานก็มีเดียโก้ ลอเรนซี่รัชนาธอรัญญไพโรจน์และลอสเซมี่คาราบูเอปั้นเกมรุกให้กับทางดานิโลอาเวสกองหน้าและขนาบข้างตัวรุกซ้ายขวานะครับมีแพทริกไรเชลและสันติภาพราชนิยมส่วนตัวผมมองนะครับว่าสุพรรณในยุคของอเดบาโยค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของระบบว่ายืนหลัง3แน่ๆแผน 3-5-2 นี่แหละครับจากการเสริมแนวรับเยอะมากส่วนเกมรุกดานิโลกับไรเชลน่าจะเป็นทีเด็ดหลักประตูนะครับมือ1เดโต้เหมือนเดิมแต่กองหลังเนี่ยถ้าเกิดยืน3เซนเตอร์ก็ต้องใช้ปิยชนกฮาเมดบาเตรี่และก็สุพรรณมาเล่นร่วมกันวิงแบ็กฝั่งขวาก็ยังคงเป็นชยพลซับมาฝั่งซ้ายเป็นไดซึเกะซาโตะขณะที่มิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยต้องเป็นเดียโก้ ลอเรนซี่กับรัชนาธอรัญญไพโรจน์และก็มีลอสเซมี่คาราบูเอปั้นเกมรุกให้กับดานิโลแล้วก็แพทริกไรเชลยืนเป็นกองหน้าคู่กันส่วนขุมกำลังสำรองทีเด็ดประตูก็ยังมีปิยวัฒน์อินทรพิมพ์อดิศักดิ์บุญทวีแล้วก็สาวิทขำเปี่ยมส่วนแนวรับเนี่ยยังมีชมพูแสงโพณัฐพลมาลาพันธ์ที่ยังรอในการพักฟื้นนะครับหน้าสมบูรณ์และตอนนี้และก็มีกฤษดานนทรัตน์สุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วแล้วก็นราธิปคือรัญญาซึ่งเป็นตัวเลือกเสริมแดนกลางก็ได้เล่นด้านข้างก็ได้เหมือนกันตอบโจทย์ได้หลากหลายสไตล์ครับส่วนตรงกลางกับริมเส้นนักเตะอย่างอภิชัยมนุสาอันนี้ก็เล่นริมเส้นได้เหมือนกันนะครับกองหลังวิงแบ็กซ้ายขวาเนี่ยก็เล่นได้ส่วนตรงกลางจริงๆเนี่ยก็จะมีกิติศักดิ์โคชินเป็นตัวตัดเกมถ้าด้านบนก็จะมีสันติภาพราชนิยมอย่างที่ผมบอกไปก็สามารถพลิกเกมได้ครับแต่โอกาสในการเป็นตัวจริงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่สำหรับแผงกองกลางผมว่าดีสุดเนี่ยอยู่ชุดหลักเนี่ยแหละครับแล้วก็พยายามอย่าให้เจ็บไม่งั้นกระทบกับทีมแน่เช่นเดียวกับกองหน้าครับก็จะมีสิริมงคลจิตบรรจงกับฤทธิพรหวานชื่นที่อาจจะเป็นทีเด็ดตัวเลือกสำรองข้างสนามมาดูโปรแกรมการแข่งขันเดือนกันยายนกันหน่อยครับบอกเลยว่าหนักตั้งแต่เปิดหัวครับเพราะว่าต้องไปเยือนช้างอารีนาของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันที่4กันยายนจากนั้นไปเชียงใหม่ครับไปเจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดอีกหนึ่งทีมน้องใหม่ 11 กันยายนแข่งที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนัดที่ 3 ไปเยือนประจวบ FC วันที่ 19 กันยายนที่เขาพลองสเตเดียมและปิดท้ายเดือนกันยายนจะเล่นในฐานะเจ้าบ้านพบกับการท่าเรือ FC เกมนี้จะไปเตะที่สนามกีฬาเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์โดยรวมนะครับจะบอกว่าหนักก็หนักจะบอกว่าพอกัดฟันสู้ได้ก็พอไหวเหมือนกันแต่ที่ผมสนใจหลักๆก็คือเรื่องการปรับจูนทีมครับสำหรับทีมที่มีการปรับเปลี่ยนมากขนาดนี้มันต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจสร้างความสัมพันธ์และก็อีกเรื่องนึงคือการบริหารจัดการทีมภายใต้สถานการณ์แบบนี้พวกเขาเล่นเปิดหัวที่บุรีรัมย์แล้วเดินทางต่อไปเชียงใหม่ กลับมาชัยนาทจากนั้นต้องฉลับไปบุรีรัมย์อีกทีหนึ่งนี่มันคือการเดินทางอ้อมประเทศเหมือนกันครับก็น่าสนใจว่าจะมีแผนรับมืออย่างไรกับการนั่งรถบัสที่มันฮาฤโหดขนาดนี้แต่ก็เอาเป็นว่านี่ก็อาจจะเป็นซีซั่นที่ยากลำบากอีก1ปีเหมือนกันสำหรับสโมสรกลางตารางจนถึงท้ายตารางครับนี่คือเดือนที่ชี้วัดเลยนะครับว่าฤดูกาลครึ่งทางแรก15นัดคุณจะออกรูปไหนถ้าคุณออกตัวดีมันมีโอกาสที่คุณจะไปลุ้นต่อในช่วงปลายๆของเลขแรกเพื่อมองถึงอนาคตในการเสริมตลาดเลข2ว่าคุณอยากจะไปถึงจุดไหนผลงานในช่วง 4-5 เกมแรกเนี่ยของสุพรรณผมก็มองว่าถ้าเน้นรับเหนียวแน่นแล้วก็ไม่เสียง่ายๆนะครับเดี๋ยวกลับมาเล่นในบ้านบรรยากาศของสุพรรณเมื่อมีแฟนบอลเข้าสนามก็เชื่อว่าพอจะกดดันทีมเยือนได้บ้างครับแต่คราวนี้มันต้องดูเป้าหมายของทางสุพรรณเนี่ยจะออกแบบไหนอีกถ้าเกิดอเดยังเอื่อยอยู่แบบนี้นะครับหรือว่าอาจจะเน้นบ้างไม่เน้นบ้างในบางเกมปิดไม่ลงอีกใช้โอกาสเปลืองผมก็เชื่อว่าสุพรรณก็จะมีชื่ออยู่ในช่วงการลุ้นหนีตกชั้นเหมือนเดิมเป็นซีซั่นที่3ในยุคของอเดบาโยเหมือนกันคราวนี้จะรอดไม่รอดเนี่ยผมไม่รู้แล้วครับแต่ถ้ามันจะอยู่แบบนี้อีกทุกๆปีผมเชื่อว่าบรรยากาศของแฟนบอลมันไม่ค่อย work หรอกครับที่ต้องมาเชียร์ทีมลุ้นหนีตกชั้นทุกๆปีถึงแม้ว่ามันจะเข้าไปลุ้นกันเยอะมากๆในช่วงเกมชี้เป็นชี้ตายแต่สุดท้ายผมว่าบรรยากาศที่สุพรรณดีสุดก็คือในช่วงหนึ่งนะครับที่เสริมทัพได้อย่างเหนียวแน่นแล้วเคยจบถึงอันดับ3ของฟุตบอลไทยลีกมาแล้วด้วยเราหวังว่าสุพรรณจะกลับมาเป็น big name อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้จากตัวผู้เล่นที่ผมดูนะครับคงต้องเอาตัวรอดแล้วก็ประคองไปก่อนสำหรับไทยลีกในซีซั่นนี้และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ2ช่องทาง YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ในช่องทาง Facebook ก็กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเรากลับมาติดตามกันใหม่นะครับกับคิดไซด์โค้ง16วัน16ทีมกำลังเร่งมือทำอีกหลายๆทีมให้พวกเราได้ชมกันสวัสดีครับ